พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สาม ศิลปะ สาระดนตรี
โน้ตดนตรีไทย การเขียนโน้ตเพลงไทยมีการกำหนดสัญลักษณ์ โดยใช้ตัวอักษรแทนโน้ตแต่ละเสียงดังนี้นะครับ โน้ตตัวโด แทนด้วยตัวอักษรดอเด็ก โน้ตตัวเร แทนด้วยตัวอักษรรอเรือ โน้ตตัวมี แทนด้วยตัวอักษรมอม้า โน้ตตัวฟา แทนด้วยตัวอักษรฟอฟัน โน้ตตัวซอน แทนด้วยตัวอักษรซอโซ่ โน้ตตัวลา แทนด้วยตัวอักษรลอลิง โน้ตตัวที แทนด้วยตัวอักษรทอทหาร นักเรียนครับ เราจะสังเกตได้ว่าจากโน้ตตัวหนึ่งไปยังโน้ตอีกตัวหนึ่ง จะมีระดับเสียงที่สูงขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกับแผนภาพดังนี้นะครับ โด เร มี ฟา ซอล ลา ที